สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่วิเคราะห์ฟุตบอลนะครับวันนี้มาดู วิเคราะห์ฟุตบอลในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับคู่ระหว่าง ยังบอยนะฮะจากสวิตเซอร์แลนด์พบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจากอังกฤษซึ่งเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกลุ่ม F นะครับ วันนี้มีอะไรกันบ้างครับมีสภาพความพร้อมของทั้งสองทีม 11 รายชื่อที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามแล้วก็บทวิเคราะห์เล็กๆน้อยๆนะครับพร้อมแล้วไปชมกันเลยนะครับ เริ่มต้นกันที่สภาพความพร้อมของเจ้าบ้านนะครับยังบอยผู้เล่นที่บาดเจ็บค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับเห็นได้ชัดเจนว่า ยาวเป็นหางว่าวเลยนะฮะ5คนนะฮะไล่ตั้งแต่ คนแรกนะครับฟาเบียนเลตัสเบอร์เกอร์ซึ่งบาดเจ็บรุนแรงนะครับคนที่2ก็เป็นชองปีแอร์นาเซเม นะครับไม่ได้ลงเล่นแน่นอนคนที่3ก็เป็นเอสบันเปตินัสนะครับ ส่วน อีกคนนึงนะฮะก็เป็นเจโอมอนเตโรและก็ นิโคไมเออร์ซึ่งทั้ง5คนนี้นะบาดเจ็บค่อนข้างรุนแรงนะครับเป็นตัวหลักด้วยนะครับอย่างเช่น ฟาเบียน เลตัสเบอร์เกอร์นี่ครับเป็น ตัวหลักเลยนะฮะ ตรงนี้เนี่ยขาดเยอะจริงๆถึง5คนนะครับสภาพทีมณตอนนี้ของยังบอลเบิร์นนะครับ เรามาดูทางฝั่งของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์กันหน่อยนะครับ มีมาคัสแรดฟอร์ดนะครับที่ไม่สามารถลงสนามได้แน่นอนหลังจากกำลังฟื้นฟูเรื่องอาการผ่าตัดหัวไหล่อเล็กซ์เตลิสดีนแฮนเดอร์สันฟิลโจนหายจากอาการบาดเจ็บแล้วนะครับแต่เหลือในเล็กๆน้อยๆเรื่องของสภาพความฟิตสกอตต์แม็กทิมเน่กับเอนิสันคาโมนีก็หายจากการบาดเจ็บร่วมซ้อมกับทีมได้แล้วนะครับแต่ยังมองนะครับว่าอาจจะยังไม่พร้อมสำหรับเกมนี้นะครับ ทีมเดียวนะเขาบอกสกอตต์แม็กทิมเน่และเอนิสันคาโมนีนะฮะ ก็จะพร้อมในนัดเจอกับเวนแฮมประมาณนี้นะครับส่วนมาคัสแรดฟอร์ดอเล็กซ์เตเลส ดีนแฮนเดอร์สันฟิลโจนนะครับก็ รอลุ้นว่าจะได้ลงสนามไหมแต่ในส่วนของมาคัสแรดฟอร์ดนั้นต้องรอไปก่อนเพราะว่าเพิ่งไปผ่าตัดมานะครับ ก็มีโอกาสได้ลงเล่นแต่น่าจะอยู่ในม้านั่งสำรองนะครับสำหรับอเล็กซ์เตเลสดีนเฮนเดอร์สันและฟิลโจนนะครับส่วนมาคัสแรดฟอร์ดนั้นยังรอไปก่อน อีกตำแหน่งหนึ่งนะฮะนั่นก็คือเจสซี่ลินการ์ดที่สื่อมองว่าก็ยังคงเป็นตัวสำรองเหมือนเดิมหลังจากที่โชว์ฟอร์มร้อนแรงในนัดเจอกับนิวคาสเซิล ในนัดนี้ก็อาจจะยังคงเป็นทีเด็ดในซุ้มม้านั่งสำรอง นี่ก็ คือสภาพความพร้อมนะครับส่วนคนหนึ่งนั่นก็คือเฟส ไม่ได้ลงเล่นในนัดเจอกับนิวคาสเซิลนะครับที่ชนะไป 4-1 น่าจะพร้อมลงสนามในเกมพบกับยังบอยเบิร์นนะครับแต่ว่าจะเบียดในระยะมาติดได้หรือไม่นั้นต้องดูทางฝั่งของโอเลกนาโซชาด้วยนะครับ ต่อไปเรามาดู 11 รายชื่อและ line up ที่คาดการณ์ว่าจะ ใช้ลงสนามนะครับ เราไล่ตั้งแต่ยังบอยเบิร์นนะครับที่จะมาในระบบ 4-4-2 นะครับก็จะประกอบไปด้วย ผู้รักษาประตูนะครับเดวิดฟรอนส์มูมูส กองหลัง 4 คนนะครับทางด้านซ้ายเป็นลูเอเซลสกาเซียเซนเตอร์นะครับใช้เซเดริกซิเซเกอร์ จับคู่กับโมเมดอาลีคามารา ส่วนขวาสุดนะครับเป็นซิวันเอฟสติก ขยับมาที่แผงกองกลางของพวกเขานะครับก็จะใช้งานนิโคลัสมูมีงามาริอุสนะครับทางด้านซ้าย ส่วนตรงกลางใช้มิเชลเอบิเซอร์ จับคู่กับ วินเซนต์เชียโร่นะครับและขวาสุดก็จะเป็นคริสเตียนฟลานัสนะครับ ส่วนศูนย์หน้าของพวกเขานะใช้ เมซัสเอเลียสนะครับจับคู่กับ จอแดน ซิบิเซอร์นะครับเป็น2คู่หูในแดนหน้า นี่คือ line up ของยังบอยนะครับส่วนทางฝั่งปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะมาในระบบ 4-2-3-1 นี่เช่นเคยนะฮะโรนัลโดได้ลงนะครับ ระบบ 4-2-3-1 ประกอบไปด้วยดาบิด เดคิอาประตูนะฮะทางด้านขวาเป็นอารอนวานปิสกาตรงกลางเป็น ราฟาเอลวารานจับคู่กับแฮร์รี่มิกวายซ้ายสุดเป็นลุคชอ ส่วนตรงกลางตัวตัดเกมนะครับเฟร็ดจับคู่กับปอบบา ส่วนแผงเกมรุกนะครับเมสันกรีนวูดนะครับทางด้านขวาบูโน่ฟานัสตรงกลางจดันจันโช ทางด้านซ้ายส่วนหน้าเป้าเป็นโรนัลโด นี่คือ line up ของปีศาจแดงนะครับแล้วก็ยังบอยเบิร์นเรามาดูทั้งสื่อกันหน่อยให้ใครชนะนะครับ โดยทั้งสื่อนะครับก็ยังให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะนะครับโดยเขาบอกว่ายังบอยเบิร์นนะครับเปิดตัวในลีกสวิตเซอร์แลนด์ก็คือสวิสซุปเปอร์ลีกได้อย่างสุดยอดนะครับตอนนี้เก็บไป8คะแนนจาก5เกมแล้วก็ล่าสุดไป ชนะ 4-0 ในลีกของเขาชนะ FC ซูริกด้วยทีมแกร่งนะฮะไป 4-0 เลยฉะนั้นขวัญและกำลังใจดีเยี่ยมก่อนที่จะมาเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับต้อนรับการมาเยือนแมนยูนะครับ ส่วนเขาก็บอกว่า ถึงแม้จะมีกำลังใจที่เยี่ยมแต่ว่าสภาพทีมตอนนี้ มันไม่สามารถต่อกรแมนยูได้โดยเขาก็ยังมองว่าแมนยูนั้นพร้อมมากกว่าแล้วก็ขวัญและกำลังใจนะตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ดีมากนะครับทั้งบรรยากาศในห้องแต่งตัวหรือบรรยากาศกองเชียร์แล้วก็สภาพทีมโดยรวมตอนนี้มันโหดจริงๆโดยสื่อยังมองว่าให้แมนยูบุกชนะ 2-0 นะครับ ส่วนตัวแอดมินกันหน่อยแอดมินก็ยังมองว่าแมนยูไนเต็ดนั้นเหนือกว่าค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็จะเอาชนะไปได้ 3-0 โดยสื่อมอง 2-0 แอดให้ 3-0 นะและเก็บ clean sheet ด้วยเพราะผมยังมองว่ายังบอยเนี่ยไม่ใช่คู่ต่อกรเลยนะครับแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเก็บ3แต้มเต็มกลับโอลด์แทรฟฟอร์ดได้โดยเกมรุกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่ากลัวจริงๆนะครับต้องยอมรับในจุดนี้ด้วยนะครับโรนัลโดเฟอร์นันด์สกรีนวูดและซันโชนิ่งจริงๆโดยไม่ต้องพะวงหลังเพราะมีวารานและก็แม็กควายยืนค้ำให้อยู่นะครับฉะนั้นแอดมินคิดว่า แมนยูจะชนะไป 3-0 นะครับและแฟนๆนะครับมีความคิดเห็นกันอย่างไรเชิญร่วมสนุกในการคอมเมนต์ใต้คลิปเช่นเคยอย่างสุภาพ